สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรกันดี เป็นเมนูแกงไก่วุ้นเส้น อ่ามาดูส่วนผสมกันเลยมีน้ำมัน มีปีกไก่ใช้ส่วนไหนก็ได้นะของไก่แล้วแต่ มีต้นหอม ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็มีส่วนที่ต้องตำนะ ก็มีหอมแดง พริกแดง พริกแห้ง แล้วก็ตะไคร้ อ่า แล้วก็มีวุ้นเส้น อ่า เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลย เดี๋ยวจะใส่ไปก่อนนะ ตำก่อน ตะไคร้ พริกแดง พริกแห้ง หอมแดง นะครับ บางท่านก็อาจจะใส่เกลือไปด้วยแล้วแต่นิดหน่อย ตำให้ละเอียดนะ อ่า ตำ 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 ทำอร่อยเมนูเนี้ยใครได้เคยกินอ่ะ ผมทำหลายครั้งแล้วล่ะ แต่ว่าไม่ได้อัพ อ่า รีวิวทำการทำให้ดูเนาะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำให้ดูตำให้ละเอียดเลยนะครับ อ่า พอจับจับละเอียดละเอียดกึ่งกึ่งเสร็จแล้ว เราก็จะที่ตำได้เนี่ย อันนี้มีน้ำนิดนึงนะ มีน้ำนิดนึง จะคั่วเอาไว้คั่ว นี่นะ นี่ จะได้เป็นสีแดงๆนี้สดสวย ครับ โอเค เร่งไฟหน่อย เมื่อใส่ลงไปเสร็จแล้วเนี่ย แป๊บนึง รอให้ไอขึ้นเดือดๆหน่อย ก้นครกเนี่ยเอาน้ำใส่ได้นะ เอาน้ำใส่ก้นครกเอาไว้ใส่ เป็นน้ำไก่นะครับ นี่ใส่ลงไปเลย แล้วก็คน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  พอเริ่มเดือดแล้ว เราก็จะใส่ไก่ลงไป คล้ายๆแนวคั่ว คั่วมันหอมนิดๆ คั่วให้หนังเขาตึงก่อนนะ ขั้นตอนนี้ผมก็จะใส่พวกเครื่องปรุงลงไปเลยนะ ให้มันนัวก่อนที่จะใส่น้ำที่หลัง จะมีรสดีนะครับ ใส่ไปเลยตามแต่ชอบเรานะ ไม่มีสูตรตายตัวใส่ได้หมด รสดี ชูรส อ่า น้ำปลา น้ำปลาก็อาจจะประมาณสัก สองช้อนสองช้อนโต๊ะ ครับประมาณนี้ เพราะว่าผมจะใส่น้ำปลาร้าที่หลังนะครับ เพื่อมาซาวกัน อาจจะเค็มกันอีก อ่า อ่า พอหนังไก่เริ่มตึงแล้วเนี่ย นะ เราก็จะใส่ น้ำก้นครกลงไปที่เราตำเมื่อกี้นี้ ลุยไปเลย <laughs> ให้เขาเดือดแป๊บนึง นะครับ เดี๋ยวดูใส่น้ำปลาร้าเลยนะ ตอนขั้นตอนสุดท้ายใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าปรุงสุกแล้วนะฮะ ทำง่ายๆอร่อยด้วย วุ้นเส้นวุ้นเส้นเราแช่น้ำไปแล้วนะ มันมีใช้ได้วุ้นเส้นสดวุ้นเส้นแห้งแล้วแต่เราจะใช้นะครับแต่ผมเหมือนกันใช้ได้เหมือนกัน เนื้อไก่นะครับสุกง่าย แกงไก่วุ้นเส้นอร่อยนะทานกับข้าวร้อนๆเช้าๆอากาศหนาวๆนี่เหมาะมากเลย เราเดือดแป๊บนึง
ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
แกงไก่วุ้นเส้น อยากออกตัวได้เหรอออกดิ
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวผมจะพยายามอัพ การทำอาหารให้ดูเรื่อยๆนะว่ามีอะไรบ้าง บางทีก็ทำเป็นคลิปตลกตลกมั่งเร็วๆคลิปตลกเร็วๆนะคือว่าอาหารที่ว่าทำเบสิกง่ายๆอย่างเงี้ยต้มอะไรเงี้ยผมก็จะอัพให้ดูเป็นเป็นคลิปอีกทีหนึ่ง ละ เริ่มเดือดแล้วครับ อ่าเห็นไหม ง่ายไหมหนังไก่ตึงมากเลยนี่ปีกไก่ให้ดูปีกไก่ พอเริ่มเดือดดีแล้วเราก็จะใส่ วุ้นเส้นลงไปครับผม เอาไม่ต้องแบบเดือดพล่านหรอกเอาแบบดีดีเพราะวุ้นเส้นสุกสุกง่าย อ่าไหน เสร็จแล้วก็จะใส่นี่ไปเลย ขั้นตอนสุดท้าย หอมตะไคร้ นะครับลงไปเลยใบมะกรูดหน่อยนึง อ่า แล้วอย่าลืม น้ำปลาร้าเนี่ยมันจะหอมที่หลังใส่ไปเลยครับผม อ่าประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะ อยากทำเป็นอันเสร็จ โอ้โห นี่เป็นไง แกงไก่วุ้นเส้นครับนี่นะครับง่ายๆนะง่ายๆอร่อยด้วยลองทำทานกันดูนะ สูตรนี้สุดยอดเลย สวัสดีครับผมโอ้ยร้อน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  บาย